ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่มักในการตกปลาทุกท่านครับ มื้อนี้ ไอแอม แองเกลอร์ พามาเที่ยวครับ <laughs> ที่พักมื้อนี้ติดกับริมแม่น้ำโขงเด้อครับ แก่งพิศมัย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลครับผม และแน่นอนครับผมติดอุปกรณ์ตกปลามานำ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศและที่พักเลยครับ นี่ครับ ที่นอน ห้องน้ำ อืม เบิ่งวิวด้านนอกครับ บู๊ วิวสวยๆครับ บรรยากาศธรรมชาติครับ บรรยากาศดีสุดๆครับ ฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาวเด้อครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวมื้อนี้พักผ่อนก่อนครับ มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมจะพาออกไปตกปลาครับผม โอ้ ยังเช้ามืดอยู่ครับ อากาศเย็นเย็นเลย เอ้ย ไคแหน่แต่บ่ลมครับ ลมก็ดีเบิ่งครับ บ่มีอีหลีบ่ปลาน่ะ มันมีอยู่นั่นล่ะครับ แต่มันบ่กิน แต่ว่าปลากระสูบถ้ามีผมว่าชาร์จแล้วล่ะป่านนี้ ชาร์จแล้วล่ะป่านนี้ โอ้โห ตาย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  โอ้ย หนังชีวิต อิหยังน้อบาด โอ้ย โอ้ มันไปตามกระแสน้ำเลยครับ ทิ้งตัว อู้ หลุด อู้ ไปแล้วครับ โอ้ยเนาะ เบ็ดบ่ง้างครับ โอ้ย เสียดาย ทิ้งตัวตามกระแสน้ำไปเลย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ปลาหยังน้อ กระสูบจุด ตัวแรก โอ้ย สูบจุดแม่น้ำโขงครับ กัด Daddy's Bone อ่ะ ปล่อยมันด้วยครับผม ปลาตัวน้อย บาย บ๊ายบาย ไปแล้ว หาตัวใหม่ครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ สนากบ่นี่ โอ้ ของหายากครับ สนากแม่น้ำโขง ปลาสนากครับ ปลาสนาก ปลาเทรา ปลาเทรา ปลาเทราเมืองไทย อื้อ มันเป็นปลาที่บอบบางแฮงเด้อครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง มันเป็นโตจั่งใด ปลาสนาก อึบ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  จับหน่อย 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 นี่ครับ นี่ครับ ปลาสนากนะครับ ปลาสนากแม่น้ำโขง ครับ ตัวสวยๆเลย เดี๋ยวผมจะฝ่าปล่อยนะครับ โอ้ จะปล่อย ปึ๊บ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  ไป ครับ เดี๋ยวหาอีกครับ โอ้ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โอ้ กระสูบครับ กระสูบ เดี๋ยว เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อย ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน มาอีกตัวครับ กระสูบ นี่ เป็นปลากระสูบครับ ตัวนี้ตัวงามเลย กระสูบจุด ปล่อยครับมื้อนี้ มื้อนี้ตกแบบปล่อย Catch and Release ตกปล่อย ตกปล่อยเด้อครับ สิได้มีปลาให้ตกกันเรื่อยๆตลอด ไป หาอีกครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อครับ มาใส่ซิงกิ้งเบิ่ง อู้ กระชากไปเลยครับ ไซส์น่าจะเอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้นี่ โอ้โห โอ้
นึกว่าอิหยังครับ ปลากระทงนี่เอง เต็กเล้ง แม่น้ำโขง <laughs> อ่ะ ไป
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม เก็บของครับ ก็พอมีผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากพี่ๆน้าๆที่มักในการตกปลาเด้อครับผม ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลก์กด Subscribe ช่องนะครับ ไอแอม แองเกลอร์ ไว้คลิปหน้า ผมจะพาไปไสอีก คอยติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ